บัตรสี่คนที่ฉันไม่ไร ก็เพราะแล้วขอให้ลำบากใจ ไปเถิดนะ หูฟังบลูทูธราคาหลักสิบจ้า ฉันใส่อยู่เลยเธอเห็นปะเธอดูดีเวอร์เธอเห็นปะ นี่ เขาจะเป็นหูฟัง in-ear อย่างนี้เลยเธอนะคะนะ เธอนะ กันน้ำ ไอ พี เอส โฟร์ เธอนะ กันเหงื่อกันละอองน้ำได้นะจ๊ะ แล้วก็สามารถแบบดอนละอองฝนได้ประมาณนี้นะเธอนะ แต่ว่าไม่แนะนำให้เดินตากฝนนะเธอนะ ก็ไม่แนะนำเอาไปดำน้ำด้วยนะคะนะ เออ มัน ไอ พี เอส สี่ เธอนะ เออ เวลาใส่ก็จะใส่อย่างนี้เลยเธอนี่อย่างนี้เลยนะ เอาเธอผิดด้าน นี่ นี่ใส่อย่างนี้เธอเห็นไหมนี่แสดงผมเป็นจอดิจิตอลด้วยเธอเลอค่ามากหลักสิบเธอ เธอเขาขายได้ยังไงอ่ะเธอนี่แล้วมีไฟตรงนี้ด้วยเธอเห็นไหมนี่นะแล้วเวลาเอาออกใช่ไหมเธอนี่แกะอย่างนี้เธอนี่นะนี่คือการเอาออกนะเธอนี่เลิศเลิศเธอรับประกันหกเดือนเต็มเธอเอาอะไรมากมายเธอหลักสิบประมาณนี้เธอนะนี่นะสามารถใช้ได้ต่อเนื่องถึงสี่ชั่วโมงเลยนะจ๊ะฉันบอกเลยเธอนะจุดนี้เธอนะซื้อไปฝากน้องๆหนูๆได้เธอแล้วแบบสายออกกำลังกายตัวนี้คือเชียร์มากๆเพราะว่ามี ไอ พี เอส สี่ นะกันน้ำกันเหงื่อได้เลยนะจ๊ะเธอนะออกกำลังกายจนเหงื่อสกนู่นนี่นั่นเธอนะหูฟังก็สามารถใช้ต่อได้คือเลิศๆเธอนี่เลยจ้ะนะตัวหูฟังจะเป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม นะคะนะเขาจะให้กล่องมาอย่างนี้เลยค่ะนี่คือกล่องนะคะนะนี่แกะแล้วนะเออนะแล้วก็ให้ตัวนี้มาเธอนี่ <laughs> นะคะนะแล้วก็ให้คู่มือมาอย่างนี้เลยเธอนะเออนี่ค่ะนะคะนะแล้วก็ให้สายชาร์จมาเป็นสาย Type C นี่อย่างนี้เลยนะ to ยู เอส บี A อย่างนี้เลยค่ะนะความยาวสายก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะนะอย่างนี้เธอเห็นไหมเธอดูความนี้เธอเห็นไหมด้วยความที่ฉันใช้จริงอะไรจริงฉันฉันใช้มาแล้วประมาณเดือนนึงนั้นเธอโอเคมากๆเลยนะเธอนะเวลาเชื่อมต่อบลูทูธใช่ไหมคะชื่อของหูฟังจะเขียนคำว่า tws อย่างนี้เลยค่ะนี่นะนี่นะ tws ค่ะนะเป็นชื่อหูฟังเวลาต่อบลูทูธนะคะนะนี่แล้วควบคุมง่ายมากเธอนะเหมือนหูฟังหลักพันเลยเธอฉันบอกเลยเธอสู้ได้ฉันบอกเลยหูฟังตัวนี้เธอนะแล้วตัวหูฟังสามารถควบคุมการเล่นเพลงของตัวโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะนะนี่เลยค่ะนะคลิกครั้งนึงที่ตัวหูฟังเป็นการเล่นเพลงหยุดเพลงค่ะ แล้วก็หยุดเพลง นี่นะคะนะ ถ้าคลิกสองทีที่ด้านซ้ายใช่ไหมจะเป็นการเพิ่มความดังค่ะ นี่เลยนะจ๊ะแล้วถ้าเกิดถ้าคลิกสองครั้งที่หูฟังด้านขวาใช่ไหมจะเป็นการลดเสียงเพลงค่ะ นี่เลยนะจ๊ะนะนะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะนะเธอฟังฉันขนาดนี้เธอจริงๆราคาหกสิบแปดบาทคือคุ้มมากๆเลยนะเธอที่สำคัญเธอประกันหกเดือนด้วยและสามารถใช้ได้ต่อเนื่องถึงสี่ชั่วโมงเลยเธอนะและที่สำคัญเธอกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะจ๊ะโดนใจสายเล่นกีฬาแน่นอนค่ะและถูกใจสายฟังเพลงแน่นอนนะจ๊ะสนใจจิ้มดูในก้าก่อนได้เลยนะคะราคาโดยประมาณหกสิบแปดบาทเลยนะใครได้ราคาถึงวันนี้รีบกดเลยนะฝากอุดหนุนด้วยนะ